สวัสดีทุกท่านกับรายการ CoolGuy CastGaming ซึ่งวันนี้ก็อยู่ในกัน PewDiePie Part Part อะไรวะ Part ห้า Part ห้าใช่ไหมแป๊บนึงนะ เออ Part ห้าน่าจะใช่น่าจะ Part สาม Part สี่โอเค Part ห้า Part ห้า Part ห้า เออ <laughs> โอเค อาจจะลืมหลงไปนิดนึง โอเค มันเริ่มกันเลยวันนี้ก็วันนี้ก็เล่นแต่ PewDiePie ก็ไม่ได้เล่นเกมอื่น เดี๋ยวสำหรับคนที่ขออาเกต อาเก้าโดโอไปเดี๋ยวก็มา cast ใน part หน้าเลยสำหรับคนที่ขอมาก็จะได้สมปรารถนาตามที่ต้องการเลยนะจ๊ะทุกท่าน ก็หลังจากที่เราเล่นไอ้ตุ๊กตุนสองตัวนี้ไปแล้วไอ้เป็ดน้อยก็จะมาเล่น ด่านที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะรู้สึกว่า รู้สึกว่าบางอันแล้วก็เลยไปเล่นหลังไมค์บ้างเนาะก็ โอเค มาเลย ไว้เป็นหวัดรู้สึกว่าด่านนี้ให้เก็บคือเราเล่นมาก่อนแล้วก็ไม่อยากให้เสียเวลา เราก็เลยจะคิดว่าเดี๋ยวมาอัดเดี๋ยวมาแค่ตอนอัดเนาะแบบเดี๋ยวมาเล่นตอนอัด ก็เล่นไปบ้างแล้วตอนนี้ก็ด่านนี้เขาก็จะให้มาเก็บปลาฉลามทั้งหมด เฮ้ยทำไมท่านทำไมท่านถึงอยู่นี่ ช่วยฉันด้วยเหมือนแบบ บาโลไอไอตัวที่มันกิ้งได้อะมันมันทำให้ฉันอะไรอย่างอะ แล้วทำไมมันไม่มีแขน บอกว่าช่วยฉันด้วย โอเค ตามนั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาไม้ไว้ข้างๆ เออ เอาไม้ไปตรงไหนดีโอเคไว้แถวนี้รู้สึกว่าต้องช่วยมันโดยการแบบยืนข้างๆไว้ มันก็จะ เย่อ้า มันต้องช่วยทั้งหมด โอ้ย ไม่นะ ต้องช่วยทั้งหมดหลายตัวเหมือนกัน ซึ่งมันจะมีอุปสรรค ที่มันก็จะบอกว่าให้ช่วยแบบ ให้ช่วยอะไรอย่างงี้เนาะ โอ้ อืม ก็จะมีตัวอะไรสักอย่างลงมาด้วยนะจ๊ะทุกท่าน เฮ้อเฮ้อเฮ้อ โอเค ต้องช่วยมันทั้งหมดไม่กี่ตัว แต่ก็ โอเค ตัวนี้ก็จะโง่ๆนิดนึง ซึ่งเราจะอยู่ข้างล่างเนาะ โอเค โอ้ ไป เขาจะมีหมาป่าด้วยเช่นกันนะจ๊ะทุกท่าน ไม่รู้เพื่ออะไร หมาป่า หมาป่าแสนน่ารัก โอ้ โอ้ ต้องช่วยหมาป่าไม่ใช่ ต้องช่วยฉลาม ก็ ต้องช่วยทุกตัวเลย ต้องช่วยทั้งหมด เออ ไม่รู้ดิ แต่ช่วยทั้งหมดหกตัวละมั้ง อืม โอ้หมาป่าหมาป่า กระโดดมาด้วยด้วย โอ้ อีกตัวหนึ่งโอ้ โอ้ ไม่ ไม่เออ ช่วยมันก่อน อ้าว มาแล้ว ทั้งหมดสี่ตัวในเจีย น่ารักฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวจริงๆ โอ้ โอ้ โอเค เดี๋ยวไปตรงนู้นเลย ไปช่วยตัวที่ เออ ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ ตัวที่ ตัวที่ห้า เย่ ตัวที่ห้ามาแล้ว เย่ โอ้ อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน เออ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน อีกตัวหนึ่งโอเค เจอแล้ว อยู่แถวนี้ โอ้ยตัวนี้อีกแล้ว ฉันเกลียดมันมาก คือมันชอบปล่อยลำแสงอะไรก็ไม่รู้ น่ารักฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวจริงๆ <laughs> อืม ไปทางโน้นเลย ไปช่วยมัน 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 เย้ ขอบคุณสึกแล้วก็ช่วยมันครบแล้ว เออ นี่มัน ซินนามอนอ๋อ what are you doing here แล้วก็บาบาบันรู้สึกจะเป็นเพื่อนของ PewDiePie หรือไม่ใช่ก็คงจะใช่เหมือนกันนะทุกท่าน ก็ด่านนี้ก็เล่นไปแค่ประมาณสี่นาทีกว่าๆมั้ง อืม บอกให้ขึ้นมาโอ้ rocket อะไรสักอย่าง มาคุยกับหุ่น อืม มาคุยกับตัวอะไรไม่รู้ อ๋อ มันให้โยนขึ้นไป ต้องปีนขึ้นไป โอ้โห ดูท่าปีน อือหือ ดูท่าปีน เอิ่ม ทุกคน คือมันรู้สึกมันจะทิ้งไว้เนาะ น่าสงสารอย่างเลย โอเค ด่านต่อไปก็คือด่าน เออ เป็นด่านนี้เนาะนะดูมันก็ใกล้ใกล้จบแล้วมั้งในตอนนี้ สนุกเหมือนกัน <coughs> โอเค ไปเลย อืมเดี๋ยวจะมีเพื่อนมาด้วย มันจะไปไงอะ อ้าว ขดของกันแป๊บนึง ของมาก็เอาสินะ General สักอย่าง อ้า หัวใจ ลงไปอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ จริงด้วย ทำไมไม่ได้แล้ว อ๋อ Snowman มาทำอะไรที่นี่ ไอเนี่ย ไม่ มันเหมือนกับบาร์เรลเลยอะ อ๋อ จริงด้วยมันคือบาร์เรล อืม เออ มันนี่ก็เป็นบาร์โลเหมือนกันนะจ๊ะนั่น เป็นเหมือนกัน เออ ต้อง ขุด ขุด ต้อง ต้องฆ่ามันให้ได้ เออ เออ ตายซะ เออ เออ ต้องพยายามให้มันไม่อยู่ตรงแถวๆนั้นเนาะ โอ้ย โอ้ย มันขึ้นมาทำไม โอ้ย โอ้ย มันขึ้นมาทำไม มันเอาขึ้นมาทำไม มันทำอะไร มันเอาขึ้นมาทำอะไร มันนี่นะ นี่ นี่ ไอ ไอ้บ้า ไอ้บ้ามานี่ อ้าว มาอีกแล้ว โอ้ยเจ็บ เออ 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 รอมัน รอมัน โอ้ย ไอ้นี่ก็จะพาตัวอะไรมาอีกแล้วเนี่ย พาตัวอะไรมาไม่รู้ เอาขึ้นมาดิขึ้นมา อ่ะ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 สมใจ สมใจยัง อืม อืม ใช้แคป เจ้าแคปน้อยช่วยหายใจฉันด้วย ช่วยให้หลอดเลือดฉัน เออไม่ได้กินหรอก ไม่ได้ โอ้ย ตัวนี้อีกแล้ว เกลียดมัน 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 โอ้สองตัวเลย โอ้โห โอ้โห สองตัว สองตัว สองตัวอีกแล้วทุกท่าน สองตัว สองตัว อือหือมาทำไมก็ไม่รู้นะจ๊ะทุกท่าน อืมอ้าวโอ้ย ฆ่ามันให้บ้าเลย โอ้ย มันตัวอะไรก็ไม่รู้อันนะ มันต้องส่งตัวอะไรมาแน่ๆเลย โอ้ยอีกแล้ว โอ้โห ถ้าฆ่ามันก็ฆ่ายากเลย มันก็อย่างนี้แหละ โอ้สองตัว เอ้ย อืม อืมไอตัวเชี่ยนี่ ไอตัวเชี่ยนี่ โอ้ ตายซะ ไปตายซะ อืม ต้องรอหัวใจ โอ้ โอ้ ไม่ได้แดก เร็วดิด็อกเตอร์แคป เร็วสิ อืมมีอีกแล้ว น้ำแข็ง น้ำแข็ง อือหือ น้ำแข็ง ทำไมนี่มันถึงเหมือนหักหลังเราเลย มันหักหลังเราเลย เออด็อกเตอร์แคปช่วยหน่อย ใกล้จะตายนะมั้งเนี่ย เออ ตัวนี้อีกแล้ว โอเค ฆ่ามันเลย เออ King Barrow I been defeat เออ อะไรก็ไม่รู้นะนึงนะ โอ้ย เดี๋ยวมาแป๊บ เออ โอเค เป็นหวัด อืม อะไรสักอย่างของมันนี่แหละ <coughs> เออ you should go through there here เออ อืม นั่นแหละ ข้ามไปเถอะ ไม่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 ค่อยเกี่ยวข้องเท่าไหร่ อ้อมันก็ทิ้งไว้ตรงนี้เนาะ เออ ก็รู้สึกเป็นเพื่อน เย้ yes เย้ you defeat general mode on easy mode เนาะก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราเล่นไปกี่ด่านแล้วนึงนะ อืม อืม โอเค ก็เล่นไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบด่านแล้ว โอ้ย มันสนุกจริงๆทุกท่าน สนุกจริงๆ part นี้ไม่อยากหายไปเลย อืม ก็ได้อันนี้มา General Bat อันนี้ก็เล่นไปแบบพังๆว่างก็เจอ เออ พวกตัวนี้เนาะ เออ สนุก อ๋อตัวใหม่มาแล้วก็ Cinnamon อะไรสักอย่าง บาบาบา เออ งั้นก็ซื้อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อืม ทำ warp อะไรเนี่ย ดี อะไร สักอย่าง อืม attack attack ดูดีกว่า attack มีอะไร เออ เออ มีเท่านี้มั้งเนี่ย โอ้ เออ น่าเบื่อจริงๆท่าน คือ อยากจะ cast ต่อ part นี้ดูสั้นๆเนาะ เออ part นี้ก็เล่นด่านสองด่านเนาะท่าน โอเค ก็สำหรับ part นี้นะท่าน ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe กันให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปนะ ก็ โอเค ขอลานะท่าน บ๊ายบาย
ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe กันด้วยนะท่าน ขอลาก่อนทุกท่าน บ๊ายบาย